กิจกรรมของปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา การเดินทางไปหลายประเทศ ในโลก เรื่องราวและความทรงจำ ที่ผมได้ เรียนรู้ตลอดเวลา ช่วงปี สองพัน สิบหก ที่ผ่านมา อยู่ในความทรงจำ อยู่ใน การเรียนรู้อยู่ในประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด วันนี้ผมได้พบกับผู้คนมากมาย ผมได้รู้สึกถึงความขอบคุณ และรู้สึกถึง ความผูกพัน ที่มีต่อ พวกเราทุกคนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำ ของคลิปวิดีโอที่ทาง Facebook เขาทำให้เรา นะครับ มีเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไปที่ แห่งหนึ่งใน จีนเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ เพียงไม่กี่วัน แต่ว่าก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติ ภูเขา ท้องฟ้า ความลึกลับของ ธรรมชาติของหุบเขา ที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงความสุข รู้สึกถึงหัวใจที่เป็นอิสระ รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างของชีวิตที่เราทำให้เรารู้สึกถึง ชีวิตที่มันมี ความหมาย ชีวิตที่มันมีเรื่องราวเรื่องเล่า ให้เราได้จดจำให้เราได้มองเห็น ให้เราได้สัมผัสได้ ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นชีวิตของผมที่ ได้เรียนรู้ถึงกระบวนการของการ jumping แต่เป็น jumping ของเวิร์กช็อปแต่เป็นเวิร์กช็อปที่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย แต่เป็นเวิร์กช็อปที่ได้เดินทางไปทั่วทุกมุมโลก เวิร์กช็อปที่ได้รู้จักตัวเองที่ได้ค้นพบชีวิต ที่ได้เรียนรู้ชีวิตที่ได้มองเห็นโลก ที่ได้เข้าใจชีวิตได้เข้าใจผู้คน และเห็นโลกตามความเป็นจริง วันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของชีวิตที่ ที่ได้เรียนรู้กับสิ่งต่างๆมากมาย นะ แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของเวิร์กช็อปที่เราเรียกว่ากิจกรรมชีวิต กิจกรรมของการค้นพบชีวิตกิจกรรมของการมองเห็นโลก มองเห็นตัวเองมองเห็นความหมายของการเป็นมนุษย์ นะแล้วก็หลายครั้งก็อาจจะหมายถึงเรื่องราวมากมายที่เราจะได้มองเห็นชีวิตของเรา มองเห็นตัวตนของเรา ศรัทธา ที่จะมีชีวิตอยู่ในแบบของตัวเอง และไม่ลอกเลียนแบบใคร นั่นคงจะเป็นความหมาย ของการทำเวิร์กช็อปชีวิตหรือ Jumping Workshop ที่ผมจะ อธิบายให้พวกเราฟังกัน Jumping Workshop เป็นการก้าวกระโดดไปสู่ ชีวิตหรือความรู้สึก ที่เราได้ทำอะไรให้กับตัวเอง ให้กับชีวิตของเรา นะและผมก็มักจะมีสโลกคำมากมาย นะ ให้พวกเราได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องความร่ำรวยเรื่องความอุดมสมบูรณ์ เรื่องความสุข เรื่องการเดินทางของชีวิต ที่ล้วนแล้วแต่เป็นฉากหนึ่งของ ตำนานของความทรงจำของจิตวิญญาณ ของการมองเห็น ของความตระหนักรู้ ของชีวิตที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเลียนแบบใคร นะมีหนังสือมากมาย ที่เขียนขึ้น มีเรื่องราวมากมายที่อยู่ในความทรงจำ ในชีวิตที่เราได้เรียนรู้ห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ชีวิตที่เราได้มองเห็นชีวิตของเราอย่างแท้จริง เห็นท้องฟ้าเห็นเรื่องราวเห็นผู้คน ความทรงจำที่ไม่เคย เหือดแห้งไปจากหัวใจของผม นะความรู้สึกมากมาย ที่อยู่ในความรักที่อยู่ในความศรัทธาของการมีชีวิตอยู่ และในสุดก็มองเห็นโลกที่เต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งความหวัง เต็มไปด้วยแรงขับเคลื่อน ของ โอกาส และความโชคดี ที่ เราได้มองเห็น ที่เราได้เข้าใจถึงเป้าหมายและหนทางที่จะไปให้ถึง โดยไม่ลืมที่จะค้นพบความสุขจากภายในตัวเราเองนั่นเอง วันนี้ก็พบกับความรู้สึกของการปลดปล่อยตัวเอง พบกับหัวใจพบกับความทรงจำ ของเรื่องราวมากมายของกิจกรรมที่เราเรียกว่าเวิร์กช็อปนะ Jumping Workshop การเดินทางไปสู่ความหมาย การเดินทางค้นพบเพื่อค้นพบตัวเอง จากหิมาลัยถึง นะ ถึงสุวรรณภูมิ นะจากเขาไกรลาส ถึงประเทศไทย จากเรื่องราวมากมาย ที่ทำให้เราได้รู้ถึงความรักความเมตตาและความศรัทธา ที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ด้วยตัวเราเอง เห็นผู้คนมากมายที่มา ร่วมกิจกรรมกับเราตลอดเวลา ตลอดเวลาสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมา มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราได้เรียนรู้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้ค้นพบ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้มองเห็น และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้เข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรมในยุคไซเบอร์ สัจธรรมที่เราเป็นผู้ค้นพบด้วยตัวเอง สัจธรรมทำให้เรามองเห็นชีวิต มองเห็นโลกมองเห็นผู้คน มองเห็นหนทางที่จะทำให้เราหลุดพ้นจาก โลกใบเก่า มองเห็นชีวิตที่เราจะต้องค้นหาค้นพบด้วยตัวเอง และในที่สุดก็ได้ค้นพบความหมายของการได้เกิดมาในโลกนี้และได้ให้ โอกาสของกับชีวิตที่จะทำอะไรต่ออะไร ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ได้สัมผัสอย่างที่ผมบอก ได้พูดคุย ได้เล่าถึงหัวใจได้บอกกล่าวถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราลืมเลือน หรือแม้แต่ได้เข้าถึงความหมายของการเป็นมนุษย์ นะซึ่งทั้งหมด คงไม่ต่างคงจะค้นพบมันไม่ได้เลยถ้าเราไม่มี หัวใจของมันคือความรักซึ่งเป็นกุญแจ สำคัญที่ทำให้เราค้นพบ ความหมายของชีวิต ความหมายของความ ความเป็นลับของการได้เกิดมาในโลกนี้ นะ บางเรื่องผ่านไปหลายปีแต่ความทรงจำก็ไม่เคยหายไป ที่มหาพีระมิดที่อียิปต์เราก็ยังรู้สึกถึงความทรงจำ ที่ยอดเยี่ยมที่ยังอยู่กับ กับตัวเรากับผู้คนมากมายที่มาทำกิจกรรมด้วยกัน มาอยู่ในความทรงจำของความหวัง อยู่ในความทรงจำของความรัก ของความรู้สึก ศรัทธาต่อการมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรักด้วยความหวัง ด้วยความรู้สึกว่าเรามีเวลา ที่จะค้นหาค้นพบตัวเอง มีเวลาที่จะให้อะไรกับชีวิต มีเวลาที่จะ เข้าใจตัวเราเองมีเวลาที่จะเรียนรู้ที่จะรัก และเข้าใจที่จะถูกรักและใช้ชีวิตอย่างไม่มี ข้อแม้มากนักสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์ การค้นพบโค้ดพลังจิต การได้เผยแพร่ความรู้แบบโค้ดพลังจิตตลอดเวลา สองสาม ปีที่ผ่านมาหรือมากกว่านั้น นะน่าจะเป็นช่วงเวลา ที่ได้มองเห็นแสงสว่างของชีวิต มองเห็นเส้นทางของการค้นพบตัวเอง ที่มันโยงใยไปสู่ ความตระหนักรู้ของชีวิตที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ ชีวิตที่เรา มองเห็นและค้นพบด้วยตัวเอง ชีวิตที่เราไม่จำเป็นจะต้อง มากดดันดิ้นรนหรือ ทำอะไรต่ออะไร ให้เรารู้สึกสับสนรู้สึก ด้อยคุณค่าลง แต่คือชีวิตที่เราจะได้รัก ได้ค้นพบความหมายของการเกิดมาเป็นมนุษย์ค้นพบตัวเอง มองเห็นตัวเอง ค้นพบสัจธรรมในโลกกว้าง และยอมรับและศรัทธา ที่จะเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง จริงๆเป็นช่วงเวลาที่เยี่ยมยอดมาก ที่ได้มองเห็นชีวิตในแบบที่ไม่เคย สัมผัสมาก่อน นะการได้พบกับผู้คน เป็นหลายๆพันคนตลอดเวลา นะ หลายปีที่ผ่านมา ทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะคราบน้ำตา และก็หลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้ผมรู้ว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าที่สุดในในเวิร์กช็อปแห่งชีวิต ได้เดินทางออกจาก ความเชื่อ และประสบการณ์ที่เหนือกว่านั้น ได้เรียนรู้ของความเป็นโค้ช และความเป็นครูทางจิตวิญญาณ รวมทั้งได้มองเห็นถึงบางสิ่งบางอย่าง ที่เรานะ บกพร่องผิดพลาดหรือแม้แต่ นะ ผิดหวัง ชีวิตก็มีเรื่องราวให้มองเห็นได้ค้นหาได้รู้จักได้ค้นพบ ได้สัมผัส ได้ค้นหา และกระทั่งได้เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ได้มองเห็นอะไรต่ออะไรที่เราเคยมองข้าม อะไรต่ออะไรที่เรา รู้สึก ไม่เข้าใจ เราก็เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ตระหนักรู้และ ประจักษ์แจ้งมากขึ้น นะ เรา ไม่ได้เกิดมานะเพื่อความพ่ายแพ้ แต่เราเกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่าง ยิ่งใหญ่และมีความสุขที่สุด มีความสุขมาก ที่ได้นั่งสมาธิที่ภูเขาหิมาลัยซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะแล้วก็เข้าใจถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่หัวใจและดวงวิญญาณของเรา ได้ค้นพบด้วยตัวเราเองตลอดเวลา หลายปีที่ผ่านมา นะการไปอยู่ทะเลทรายที่ภูเขาหิมาลัย นะความทรงจำที่สวยงาม ที่มันตึงตราตึงใจของผม นะแคมป์จัมปิ้งหิมาลัย สองพันสิบเจ็ด ปีหน้าก็จะเป็นการก้าวกระโดดของการนำคนหนุ่มสาว ผู้คนมากมาย ให้เข้าไปสู่กระบวนการ แห่งการ เปลี่ยนผ่านชีวิตไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น จะเรียกว่าเวิร์กช็อปของการค้นพบตัวเองก็ไม่ไม่ผิดนัก การมองเห็นการเข้าใจชีวิตการไม่ตัดสิน การไม่ใช้ชีวิตแบบ นะจับจด ไม่ใช้ชีวิตแบบ นะ ปราศจากแก่นสารไปวันๆนะใช้ชีวิตอย่างไร้ระเบียบใช้ชีวิตแบบผัดวันผ่อนปรนประกันพรุ่ง หรือใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยมีสาระอะไรมากมาย รู้สึกจะเป็นช่วงเวลาที่ผมเอง ได้พยายามที่จะค้นพบความเป็นอิสระของชีวิตนั่นเอง ค้นพบตัวตนใหม่ค้นพบชีวิตใหม่ค้นพบเรื่องราวใหม่ค้นพบดวงวิญญาณใหม่ และค้นพบความหมายของชีวิตจริงๆนะเผื่อแป๊บเดียวก็ จะสิ้นปี สองพันสิบหก อีกแล้ว นะเดินทางเพื่อค้นหา เดินทางเพื่อเข้าใจชีวิตเดินทางเพื่อเข้าใจตัวเอง เดินทางเพื่อมองเห็นความจริงของชีวิต และสุดท้ายก็คือเดินทางเพื่อเข้าใจตัวเองจริงๆเข้าใจชีวิตจริงๆวันนี้ก็อาจจะเป็นความหมายอย่างที่ผมว่า หารหัสของชีวิตหาความหมายของตัวเราเองหาความอุดมสมบูรณ์ของตัวเราเองและเรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก ด้วยความสุข ด้วยความหวัง ด้วยความดีและด้วยความศรัทธา ต่อตัวเองอย่างแท้จริง แม้หนทางข้างหน้าอาจจะดู ยาวไกลจนสุดสายตา แต่ในที่สุดที่ปลายฟ้าก็มีอุโมงค์ของแสงสว่างอยู่ นะ เราเพียงแค่ กล้าที่จะก้าวเดินไปสู่เส้นทาง ที่เราเลือกใฝ่ฝันที่จะมองเห็น มีชีวิตอยู่อย่าง อย่างแท้จริง ผมก็เชื่อว่าในสุดเราก็จะคงจะพบ หนทางของการปลดปล่อยตัวเองอย่างแท้จริง นะซึ่ง นี่คือเป้าหมาย ของงาน ของผมในปี สองพัน สิบหก และก้าวไปสู่ สองพันสิบเจ็ด นะตอนที่เรานั่งมองดูพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ที่ไหนสักแห่งในโลก เราอาจจะไม่รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ มีอะไรมากไปกว่าการรอคอย วันที่จะจากโลกนี้ไป เราคอยชีวิตที่เราจะสิ้นสุดลง ถ้าเรารู้แบบนั้นเราคงไม่ต้องทำอะไรเลย เราคงเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ จะถึงเวลาที่เราจะลาลับไปจากโลกนี้ แต่ก็ยังมีหลายอย่างมีเรื่องราว มี กิจกรรมชีวิตมีสิ่งที่มีความหมาย ให้เราทุกคนได้มองเห็นและได้ค้นพบ นี่คงเป็นเหตุผลกำมัง ที่ทำให้เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ยังมีเป้าหมายที่สูงส่ง และชัดเจนที่สุดเราไม่มีเวลามาหวาดระแวงเราไม่มีเวลามาคิดลบ เราไม่มีเวลามาอยู่กับความคิด กดดันตัวเองอีกต่อไป แต่เราจะต้องใช้เวลาและใช้ชีวิตอย่างมีวัตถุประสงค์ ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจชีวิต ใช้ชีวิตอย่างไม่ หลอกลวงตัวเองทำร้ายตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข นะและสุดท้ายเราก็เปลี่ยนวงจรของชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง นะแล้วเมื่อเราเข้าถึงความหมาย ของการเป็นมนุษย์ได้เราก็คงค้นพบความสุข นะในชนิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในแบบที่เราได้อยู่ตัวเองกับตัวเอง ในแบบที่เราได้อยู่กับโลกใบนี้และในแบบที่เรามีความสุขอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คงจะเป็นเรื่องของการมองเห็นโลก ในมุมมองที่ลึกซึ้ง ละเอียดอ่อนและเป็นความหมายของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงที่ผมอยากจะ บอกกับพวกเราในคืนนี้ ความจริงแล้วถ้าเราเรียนรู้ที่จะ ค้นพบความสุขนั่นแหละ เราก็จะเห็นว่าความสุขนี่ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไป กดดันตัวเอง นะเพียงแค่มีความรับรู้ เพียงแค่มีความเบิกบาน เพียงแค่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ มีความสุขอยู่กับความมีสติ เราก็จะค้นพบความหมายและสัจธรรมของชีวิตของเราได้อย่างง่ายดาย วันนี้ก็มาทักทายพวกเรา เพื่อให้พวกเรารู้ว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายฮะ ที่เราต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือที่ไหนๆ ทุกลมหายใจยังมีเรื่องราวให้เราได้จดจำ มีเรื่องราวให้เราได้รู้สึกรักศรัทธาเคารพและก็ เชื่อเชื่อมั่น ที่จะ มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอย่างแท้จริง ทำให้ความใฝ่ฝันให้กลายเป็นความจริง นะเห็นชีวิตอย่างมีความสุข นะไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ใช้ชีวิตด้วยความรัก ด้วยความศรัทธาต่อเราตัวเราเอง และที่สำคัญก็คือ มีความสุขที่จะเป็นผู้ให้ มีความสุขที่จะเป็นผู้รับ มีความสุขที่จะเข้าใจตัวเอง นะ เผลอแป๊บเดียวเวลาก็ผ่านไป นะภาพความทรงจำตรงนี้ก็ไปนั่งสมาธิที่เมืองจีน นะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็กลายเป็นความทรงจำไปละ หิมะกำลังตกมีความสุข แล้วก็ผ่านไป นะมีความสุขมีความสุขอยู่กับตัวเองเห็นคุณค่าของชีวิต คุณค่าของความรัก เห็นคุณค่าของชีวิต และเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ก่อนที่เราจะ จากโลกใบนี้ไปนั่นเองนะ ก่อนที่เราจากโลกนี้ไปนั่นเอง ขอให้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรัก ด้วยความดีด้วยความ หวัง และเรียนรู้ที่จะเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของเราอย่างชัดเจนที่สุดอย่างตรงไปตรงมาที่สุด ไม่งั้นเราก็จะถูก จิตใต้สำนึกป่วย มันมาเหนี่ยวรั้งฉุดรั้งให้เรากลายเป็นคนก้าวร้าวเจ้าอารมณ์ ขี้หงุดหงิด ขี้รำคาญฉุนเฉียวง่ายและในที่สุดก็เป็นคนที่ ทุกข์ทรมานอยู่กับความผิดพลาด กับความเจ็บปวดที่เราได้สัมผัส กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั่นเอง อย่างที่ผมพูดเสมอโลกนี้ยังมีสิ่งดีๆให้เราได้จดจำ มีเรื่องราวมีผู้คนให้เราได้พบเห็น มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราจะได้เรียนรู้จากความรักและความดี ของโลกใบนี้ อย่าเพิ่งด่วนสรุป อย่าเพิ่งคิดมาก อย่าเพิ่งตัดสิน ให้ค่า มองความจริงของชีวิต จากการเรียนรู้ตัวเองจริงๆ แล้วเราจะค้นพบ ความรักและความสุขหรือชีวิตที่แท้จริงของเรา อันนี้เพียงแค่เราตั้งรหัสชีวิต ตั้งรหัสความเชื่อ ตั้งรหัสความอุดมสมบูรณ์ ตั้งรหัสความสำเร็จและความสุขให้เกิดขึ้นกับดวงวิญญาณของเรา เราก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมาสู่ชีวิตของเราได้อย่างง่ายดาย การโคชชิ่งหรือการตั้งรหัสชีวิตในระดับจิตใต้สำนึกนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะมันจะช่วยให้เราหลุดพ้นไปจากโลกใบเก่าที่เต็มไปด้วยความคิดด้านลบ ความรู้สึกโดดเดี่ยว ความรู้สึกหมดหวัง ความรู้สึกว่าเรา ขาดคนเหลียวแล หรือแม้แต่ความรู้สึกว่าเรา ไม่มีใคร เขารักและเข้าใจเราก็จะเปลี่ยนไป เพราะเมื่อเราเข้าใจถูกชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง อย่าเพิ่ง เครียด อย่าเพิ่งคิดมาก และมีความสุขกับทุกอย่าง ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งที่ผมพยายามจะพูดกับพวกเราอยู่เรื่อยๆระยะหลังก็คือ มีสติอยู่กับตัวเอง อย่าตัดพ้อต่อว่านัก อย่าพูดจาอะไร ให้มันแบบ ทำให้ตัวเองรู้สึก กดดัน ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่มีคุณค่า ทำให้ตัวเองน่าสงสาร นะ ใช้ชีวิตอย่างอย่างผู้เลือก แล้วก็ที่สำคัญก็คือ โปรแกรมของ The Master Coach Academy เนี่ยวันนี้ เป็นโปรแกรมที่ปลดล็อกถอดรหัสชีวิตให้กับพวกเราได้จริงๆ และสามารถเปลี่ยน ความทรงจำของจิตใต้สำนึก ออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะจิตใต้สำนึกขยะ จิตใต้สำนึกที่ทำให้เรารู้สึก ไม่มีความสุข จิตใต้สำนึกที่เราคอยที่จะ ซ้ำเติมตัวเอง พูดจาให้ตัวเองทุกข์ นะ เราไม่รู้หรอกว่าการที่เราทำตัวเองแบบนี้บ่อยๆ อีกหน่อยจิตใต้สำนึกก็จะเกิดความเชื่อว่าเรามันด้อยคุณค่า เราไม่มีความสุข เรามันเป็นคนไม่ได้เรื่อง เรามันเป็นคนไม่เก่ง ถ้าเรารู้สึกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ จิตใต้สำนึกเขาก็จะรับความทรงจำนี้ไป และถ่ายทอดออกมาเป็นนะพฤติกรรมของสิ่งที่เรารู้สึกหรือเชื่อนั่นเอง และด้วยเหตุผลนี้ทำให้ใครหลายคนต้องทุกข์ทรมานหรือตรอมตรมอยู่กับความรู้สึกผิด ความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกสิ้นหวัง ฉะนั้นการที่เราจะเข้าสู่การสนทนากับจิตใต้สำนึกนั้นได้ คือเราต้องเข้าใจชีวิต เข้าใจความคิด เข้าใจตัวเอง เข้าใจความรู้สึกทุกอย่าง ที่มันติดค้างอยู่ด้านลึกๆในหัวใจ โดยเฉพาะความรู้สึกที่เราคิดว่าเป็นความรู้สึกแบบคิดลบ ความรู้สึกแบบหัวใจของเรามันวุ่นวาย เป็นไปเป็นหัวใจของความรู้สึก เจ็บปวด หัวใจของการกำลังมองหาอะไรสักอย่าง แต่เรากลับสับสนกับตัวเอง กลับมองโลกในแง่ร้าย กลับคิดอะไรลบๆ และสุดท้ายความคิดลบเหล่านั้นล่ะ มันก็จะมาแทรกแซงนะหัวใจและดวงวิญญาณของเราให้ต่ำต้อยและดูไร้คุณค่าลงอย่างน่าเสียดาย วันนี้นอกจากให้อภัยตัวเอง รักตัวเอง เคารพตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และเข้าใจต่อคนอื่นอย่างแท้จริง เราก็จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ความสงบ อย่างแท้จริง ขอส่งนะ ความหวังการท้าทายกับเส้นทางที่ยิ่งใหญ่คืนนี้ ด้วยการก้าวเดินสู่ภูเขาที่สูงที่สุด ตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น เรามองเห็น นะ มองเห็นเส้นทาง ที่ยาวไกล เดินตามแสงตะวันไป ในไม่ช้า เราก็จะพบกับความหวัง หรือสิ่งที่เราคาดหวังไว้ได้อย่างไม่ยาก แล้วก็มีความสุขกับหัวใจและดวงวิญญาณของเราอย่างแท้จริง ขอให้เชื่อและศรัทธาต่อตัวเอง เราถึงจะสั่นสะเทือน จิตใต้สำนึกด้านบวก และแก้ไขจุดบกพร่องของจิตสำนึกป่วยที่มันคอยเหนี่ยวรั้งให้เรากลายเป็นคนว้าเหว โหยหาทุกข์ทรมานหรือเป็นคนที่เต็มไปด้วยความรู้สึกกดดันได้อย่างสิ้นเชิง นะครับ ในช่วงแรกก็คุยกันแค่นี้ก่อน อธิบายถึงจิต สบายๆว่าจิตใต้สำนึกนั้นมันสะสมความรู้สึกความเชื่อทุกอย่าง เราเพียงแค่ตั้งหลักชีวิต และปล่อยให้ชีวิตเป็นธรรมชาติปล่อยวาง ให้เป็นอิสระแล้วเราจะพบกับชีวิตที่เป็นแบบฉบับของเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้เลือกอย่างแท้จริงนะครับ เดี๋ยวลองติดตามช่วงต่อไปนะครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอจบช่วงที่หนึ่งก่อนนะครับ ช่วงต่อไปเดี๋ยวเราติดตามอีกครั้งหนึ่ง